วงการอีบุ๊กกับอุ้มเนี่ยมันมาบรรจบกันได้ยังไงก็ไม่รู้ จริงๆอุ้มเนี่ยไม่ใช่คนอ่านหนังสือเลยทุกคน ทุกอย่างเนี่ยก็จะอ่านผ่านหน้าจอดูในเว็บมากกว่า แต่ว่าหลังจากที่เจอเจ้าตัวนี้นี่คือ BOOX Palma นะคะ จริงๆเนี่ยเคยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังใน Shorts ในพวก TikTok กันไปแล้ว แต่ว่าหลังจากที่เข้าวงการแล้ว มันก็ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าทำไมคุณควรจะมี e-book reader เนี่ยสักหนึ่งตัว แล้วจะเลือกตัวไหนดีที่เห็นอยู่ข้างหน้ามันมีความแตกต่างอะไรกันไหมที่แน่ๆมันไม่ได้มีแต่สีขาวมันมีสีดำด้วยนะทุกคนแต่อุ้มเนี่ยชอบสีขาวเป็นพิเศษค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันนะคะว่าประสบการณ์การใช้งานพวก e-reader ต่างๆพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูกัน
มีเครื่องแล้วอย่าลืมจัดฟิล์มกระจก Anti Monster Buffer X มีทั้งรุ่นธรรมดาและฟิล์มสายมู ปกป้องหน้าจอแถมลดแสงสะท้อนได้ดีเยี่ยม มาพร้อมตัวช่วยติดทุกกล่องติดง่ายแถมรับประกันตลอดชีพ1ครั้ง แล้วอย่าพลาดกระจกกล้อง sapphire ติดแล้วถ่ายรูปสวยขึ้น เพราะตัวกระจกเนี่ยใสกริ้งได้ใบ GIA และลดแสงสะท้อนไปในตัว สั่ง2อย่างพร้อมกันรับเคสใส MagSafe ไปด้วยเลย
งั้นเรามาเริ่มกันจากคำถามที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือ e-reader คืออะไรค่ะ e-reader เนี่ยถือว่าเป็น device นะคะที่ถูกพัฒนาออกมาค่ะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือนะคะ บนหน้าจอตัวนี้ได้แบบสบายตามากที่สุด และบางตัวนะคะก็มาพร้อมกับปากกาค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวหน้าจอมี texture ที่คล้ายกระดาษมากๆ ซึ่งการพัฒนาเนี่ยมันมีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าจำได้เจ้าที่ดังมากๆเลยก็คือ Kindle นั่นเองนะ แล้วก็หลายๆเจ้าก็ตามกันออกมา เจ้าที่อุ้มประทับใจนะคะ แล้วก็ชื่นชอบมากก็คือ BOOX นะ ยี่ห้อของ BOOX เนี่ยมันเขียนอย่างนี้ BOOX นะคะ แบบนี้เป็นของจีนนั่นแหละ อุ้มเนี่ยตามไปถึงจีนนะ ไปดูเขาขายนะคะ แล้วก็ไปซื้อตัวหนึ่งกลับมาจากจีน อันนี้คือตัวที่อุ้มซื้อมานะคะ ซึ่งเป็นคู่แฝดกับตัวที่อุ้มกำลังจะเล่าในวันนี้ เพราะว่าทาง HiveTech เนี่ยเขาเอาเข้ามาแล้วนะ อย่างนี้ก่อนค่ะทำไมอุ้มถึงบอกว่ามันเหมาะสำหรับการอ่านหนังสือมากที่สุดค่ะ อย่างนี้เวลาที่เราถือมือถือนะคะ หรือว่าการดูจอเนาะ การดูจอมันก็ต้องมีนะคะ ทั้งเรื่องของแสงนะ แสงสีฟ้าที่เราพยายามจะตัดนะ จนไปถึงนะการหักเหของแสงที่มากระทบของดวงตาของเรานะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ dimming การกระพริบต่างๆ ที่เราเห็นอยู่แบบนี้นะคะ นี่หน้าจอมันกำลังกระพริบอยู่นะ แค่เราเนี่ยมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ถ้าเราเนี่ยปรับในส่วนของกล้องเนี่ยมันก็จะเห็นการกระพริบขึ้นมาใช่ไหมคะ พวกนี้ตัดปัญหาพวกนั้นไปค่ะ เทคโนโลยีของหน้าจอเนี่ยเขาจะใช้เป็นเทคโนโลยี E-ink ซึ่ง E-ink เนี่ยเรียกว่าเป็นการเอานะคะไมโครแคปซูลเล็กๆเลยถูกเรียงตัวกันอยู่ที่ชั้นฟิล์มนะคะ โดยที่ประจุบวกนะคะก็จะเป็นสีขาวประจุลบก็จะเป็นสีดำนั่นเอง และในช่วงหลังนะคะก็มีการพัฒนาขึ้นมาค่ะ เขาก็จะทำออกมาให้มาเป็นแบบจอสี แต่จอสีของเขาไม่ใช่สีจัดจ้านนะคะ สีมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เขาจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น Kaleido 3 นะคะ ก็จะออกมา ประมาณนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าอุ้มแบ่งจำพวกง่ายๆนะของ e-reader ในปัจจุบันนะคะ อย่างของ BOOX เองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแบบที่เป็นสีขาวดำนะคะ กับแบบที่เป็นสีนะก็จะแยกออกมาเป็น 2 ประเภทง่ายๆ ต่อจากนั้นนะคะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยหน้าจอของตัวที่เป็น e-reader มันจะถูกแบ่งประเภทไปอีกค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ มันจะเป็นประเภทที่ไม่มี Frontlight ต้องบอกแบบนี้หน้าจอของตัวที่เป็น e-ink ไม่ต้องการเทคโนโลยีที่เป็นการไฟ backlight เหมือนกับหน้าจอมือถือหรือว่าหน้าจอแท็บเล็ตทั่วๆไป เขาจะใช้อย่างเดียวเลยคือจอไฟที่เป็น Frontlight ซึ่งถามว่ามีหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณอ่านนะคะในแสงอยู่แล้วก็จะเหมือนอันนี้นี่คือไม่มีไฟเลยนะคะ การแสดงผลทั้งหมดจะออกมาจากตัวหน้าจอประจุบวกประจุลบที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไป ถ้ามืดนะคะ ถ้าปิดไฟมืดมันก็ไม่เห็นนะ หรือว่ามันอาจจะแบบ dim ลงไปจนอาจจะแบบมองได้ยากนะคะ แต่ถ้ามีแสงออกไปที่แดดแบบนั้นเลย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการสะท้อนนะคะ เทียบกันให้ดูเลยถ้าสมมุติเป็นมือถือของเรานะคะปึ๊บแบบนี้ มันก็จะมีการสะท้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าจอที่เป็น e-ink นะคะ ออกไปกลางแดดอะไรแบบนี้ อ่านได้สบายๆเลย ต่อมาค่ะ มันก็จะเป็นหน้าจอที่มันมีไฟ Frontlight ด้วย ซึ่งหน้าจอที่มีไฟ Frontlight เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้งานนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ อันนี้คือปิดไฟอยู่ อุ้มสามารถสไลด์นิ้วลงมา แล้วทำการเลื่อนไฟ นี่คือไฟ Frontlight เห็นไหมโอ้สว่างจ้าสุดๆไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการไฟเนี่ยขนาดไหน ก็จะเหมาะสำหรับเวลาที่เราเนี่ยอ่านตอนกลางคืน ก่อนนอนแฟนหลับแล้วปิดไฟนะคะ เราก็เปิดไฟ Frontlight ตรงนี้ช่วยได้ ถ้าเราสังเกตดูดีๆค่ะว่าไฟ Frontlight ตรงนี้จะออกมาจากด้านบน เห็นไหม นี่ตอนนี้อุ้มมาเรียนรู้มันแรกๆนะคะ ก็แอบแปลกใจนิดนึงนะ ด้วยความที่เราไม่เคยเล่นพวกนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็เลยอ๋อไฟมันออกมาจากด้านบนแบบนี้เว้ย มันไม่ได้ออกมาจากข้างหลังนะคะ มันต้องการข้างบน คล้ายๆ ถ้านึกภาพเหมือนเราอ่านหนังสือนี่แหละสมมติอุ้มอ่านหนังสือแบบนี้ เราไม่ต้องการไฟจากข้างหลังถูกปะเราต้องการไฟจากข้างหน้าให้เราเห็นข้อความนะคะ แต่สิ่งที่ดีงามมากๆก็คือสิ่งที่มันแสดงผลอยู่บนหน้าจอ มันจะมีความคล้ายนะคะ กับการอ่านตัวหนังสือบนกระดาษที่สุดนะคะ feeling หรืออะไรแบบนี้ มันจะให้ feeling นั้นเลย ทีนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าเรื่องแรกคือเรื่องของจอสีกับจอขาวดำ อันนี้ต้องไปเลือกเอาว่าชอบแบบไหน อย่างต่อมาถ้าคุณใช้ในเวลากลางคืนหรือว่าแสงน้อยบ่อยๆ ก็ต้องเลือกตัวที่มี Frontlight นะคะ อันนี้คืออันที่ 2 อันที่ 3 เป็นเรื่องของประเภทหน้าจอแหละ ว่าคุณต้องการไซส์ไหน อย่างนี้เป็น 10.3 นิ้วนะคะ อย่างนี้เป็นหน้าจอ 7 นิ้วค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นไซส์แบบไซส์อารมณ์แบบไซส์มือถือนะคะ ประมาณนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีจอที่ support นะคะ การเขียนปากกา อย่างตัวนี้ตัว Go 10.3 นิ้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับปากกาแท่งนี้ ซึ่ง feeling ในการเขียนเว้ย โอ้โห เขียนดีมาก เขียนอารมณ์แบบเขียนบนกระดาษเลย เป็นจอหนึ่งนะคะ ที่อุ้มชอบที่สุดในการจดบันทึกเลยนะสำหรับตัวที่เป็น e-reader นะคะ จริงๆก็มีหลายๆตัวออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาเนี่ยนอกจากเรื่องนี้ด้วยก็เป็นเรื่องของน้ำหนักนะคะ เพราะว่าข้อดีมากๆของหน้าจอที่เป็นพวก e-reader พวกนี้มันจะมากับน้ำหนักที่เบามากๆอ่ะเดี๋ยวอุ้มให้ดูโอเค อุ้มจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูเลยแล้วกันนะคะว่าแต่ละตัวหนักเท่าไหร่กันบ้าง เอาเริ่มจากตัวเล็กสุดก่อนตัวนี้หน้าจอ 6.13 นิ้วนะคะ น้ำหนักจะอยู่แค่ 165 กรัม ถือว่าเบามากๆนะคะ ตัวนี้สามารถถือเนี่ย โอ้โห เช่นบนเครื่อง หรือว่าพกพาไปนะคะสำหรับอ่านพวกแบบหนังสือเลยจบนะ ตัวนี้คือ BOOX Palma นะคะ ต่อมาเป็นตัวหน้าจอ 7 นิ้วกันบ้าง Palma เมื่อกี้ 6.1 เนาะ ตัวนี้เป็น 7 นิ้วนะคะ ขยับขึ้นมาที่ 183.8 กรัมนะ ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีแล้วก็เหมาะสำหรับการอ่านนะคะ ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่า เฮ้ย จะมีไอ้นี่มาทำไมวะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นการกดเปลี่ยนหน้านะคะ ซึ่งโอเคเลยทีเดียวนะ พอเขาดีไซน์ออกมาก็ถือว่าเข้าใจได้ว่าทำไมนะคะ มากันที่จอใหญ่สุด 10.3 นิ้วค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 373.8 กรัมค่ะ น้ำหนักก็ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ ทั้งความบางและความเบาเนี่ยอุ้มว่าตอบโจทย์เวลาเราอยากจะถือนานๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอย่างที่นอกจากเทคโนโลยีหน้าจอนะคะ นอกจากการ save ดวงตาของเราแล้ว ก็เป็นเรื่องของน้ำหนักที่เราจะสามารถถือเนี่ยใช้งานได้แบบนานๆเลยแหละทีนี้นะคะอุ้มจะเทียบหน้าจอให้ดูทั้ง 3 เครื่องเลยว่าไซส์ไหนเหมาะสำหรับคุณมากสุดค่ะ เริ่มจากการ์ตูนก่อนละกันเนาะ อุ้มเริ่มจากตัว 6.1 นิ้วนะคะ ถ้าเราอ่านแบบแนวตั้งปกตินะ มันก็พออ่านได้ แต่ว่าถามว่าถนัดไหม มันอาจจะเล็กเกินไปนะ เดี๋ยวอุ้มลองเป็นแนวนอนให้ดูนะคะ สมมุติอุ้มสลับมาเป็นแนวนอนปกติเนี่ยอุ้มก็จะใช้การอ่านแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะตัวใหญ่หน่อยก็เลื่อนๆเอาหน่อยนึงนะ แล้วก็เวลาที่เรากดเปลี่ยนหน้านะคะ เราก็กดไปได้แบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าสะดวกไหมสำหรับการอ่านก็อาจจะไม่ใช่คำตอบในอ่านการ์ตูนเท่าไหร่นักนะคะ ขยับมาหน้าจอ 7 นิ้ว อันนี้สิ อุ้มว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ไอตัวเปลี่ยนหน้าเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องมาเอื้อมแตะที่หน้าจอนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่อุ้มค่อนข้างชอบนะ แล้วก็เป็นไซส์ที่อุ้มว่ากำลังเหมาะสำหรับการพกพา แต่ถ้ายังไม่สะใจนะคะ ก็ต้องขยับมาที่ 10.3 นิ้วแบบนี้นะคะ โอ้ ไม่ต้องพยายามอ่านค่ะ เพราะว่าสบายมากนะ สบายมาก เป็นไซส์ที่อ่านการ์ตูนได้ perfect สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้เป็นการ์ตูนไปแล้ว เดี๋ยวขอมาที่เรื่องของพวกนิยายต่างๆนิดนึงโอเค อุ้มลองเปิดพรชีวันให้ดูนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ set up อะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็เป็นไซส์ที่เปิดมาจะประมาณนี้เลย อันนี้คือ 6.1 นิ้วค่ะ อ่านได้นะ อ่านได้อาจจะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเล็กไปนิดนึง เวลาที่เราใช้งานนะคะ เราสามารถแตะที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการปรับขนาดได้ อันนี้คือเป็นขนาดใหญ่เนาะ เราปรับได้อีกนะ สมมุติอยากให้มันใหญ่ๆไปเลยนะคะ ก็สามารถปรับใช้งานได้นะ ก็อันนี้เป็นเวลาที่เราเนี่ยเลือกนะคะ เราก็จะใช้งานผ่านพวก MEB นะคะ นั่นเองนะ ทีนี้ต่อมาก็เป็นไซส์ 7 นิ้วนะคะ ไซส์ 7 นิ้วอันนี้คือเป็นไซส์ปกตินะคะ ที่เวลาเราเปิดแล้วเนาะ เหมือนกัน ตัวนี้ปรับไซส์ได้นะ อยากให้มันใหญ่ขึ้น โอ้ได้เยอะมากนะคะ อันนี้แล้วแต่เนาะ ก็ปรับได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นไซส์ 10.3 ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อ่านได้สบายๆนะ ก็แต่ว่าเวลาที่ถือมือเดียวถามว่าหนักไหมก็มีน้ำหนักแน่นอนนะคะ ทำออกมาได้บางมากแหละ บางแบบโอ้โหขนาดนี้แล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำหนักนะคะ ที่ถ่วงอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้คือสำหรับการอ่านพวกนิยายต่างๆ งั้นมาถึงเรื่องสำคัญนะคะก็คือแล้วเราอ่านหนังสือหรือว่าหนังสือการ์ตูนผ่านอะไรใช่ไหมคะ ขอเล่า basic ก่อนละกัน ทุกตัวตรงนี้คือ Android นะ Android อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าไม่นิดนะคะ อย่างตัวนี้เป็น Android 11 2 ตัวนี้เป็น Android 12 นะคะ ด้วยความที่มันเนี่ยไม่ได้ต้องการประสิทธิภาพเนี่ยของตัวเครื่องเยอะเท่าไหร่นัก เพราะว่าสิ่งที่มันจะแสดงผลออกมานะคะ ทั้งต้อง refresh rate ต่ำแล้วก็เราเนี่ยก็จะไม่ใช้เครื่องพวกนี้ในการไปดูคลิป ไม่ได้เอาไปใช้ในการเล่นเกมไม่ใช้เลยนะคะ สิ่งที่มันทำได้นะก็จะอยู่ในขอบเขตเนี่ยของตัวที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แล้วคาดเดาเองนะคะ ที่เขาใช้ Android เวอร์ชันค่อนข้างเก่า เพราะว่าต้องการรักษานะคะในส่วนของราคา เพราะว่าหน้าจอ E-ink เทคโนโลยีตรงนี้ผูกขาดมากๆ แล้วก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันสูงนะคะ เขาก็เลยไม่สามารถจะใช้ Android ตัวใหม่ๆได้ อย่าง RAM เองเนี่ยตัวนี้ RAM 6 นะคะ 2 ตัวนี้จะ RAM 4 เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของมันจะค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะกลับมาตอบคำถามแล้วกันว่าแล้วเราจะลงแอปผ่านอะไรนะคะ ถ้าคุณซื้อผ่านทาง HiveTech นะ ทั้ง 3 ตัวนี้มี Play Store นะคะ มี Play Store มี Play Store มี Play Store เปิดกล่องออกมาลงแอปผ่าน Play Store นะคะ กดเข้าไป ครั้งแรกก็จะมีการให้เราล็อกอินนะคะ มีให้เราล็อกอินตามปกติเลยนะ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยผ่าน Play Store ได้อ่ะเอาอันนี้ละกัน เดี๋ยวดูให้ดูอันนี้นะคะ ก็ลงแอปผ่าน Play Store ต่างๆได้ หน้าตาก็คือแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสีหน่อยๆ <laughs> อุ้มจะเรียกว่ามันสีหน่อยๆ เพราะว่าเนี่ยให้ดู Candy Crush นะคะนี่เป็นสีหน่อยๆแบบนี้ ถ้าถามอุ้มหรอว่ามันต้องการสเกลในการแบบโอ้โห เป็นสีที่จัดจ้านกว่านี้ไหมนะคะ เดี๋ยวมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะอย่างถ้าใครอ่านนิยายเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ปกนะคะ อ่านการ์ตูนมันก็จะอยู่ที่ปกนั่นเอง แอปพลิเคชันที่เราจะใช้งานกันนะคะสำหรับการลงพวกหนังสือต่างๆนะคะ ก็คือเราจะลง MEB นะ MEB นะคะ แอปพลิเคชัน MEB หน้าตาแบบนี้ ไว้ให้ดู MEB จริงๆเป็นสีเขียวนะคะ ลง MEB นะคะ คืออันที่ 1 อันที่ 2 คือเราจะลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า MEB e-reader นี่อันนี้ MEB e-reader นะคะ หลังจากที่เราซื้อแอปพลิเคชันใน MEB แล้วเราก็สามารถมาเปิดนะคะในตัว MEB e-reader แบบนี้ได้นะ ซึ่งการแสดงผลที่ออกมานะคะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณใช้เป็นขาวดำนะคะ มันก็จะเป็นขาวดำแบบนี้ ถ้าคุณใช้เป็นจอสี มันก็ได้ปกเป็นสีหน่อยๆ แบบนี้ นะคะ ส่วนใครที่อยากอ่าน Kakao Webtoon แบบอุ้ม จริงๆอุ้มซื้อตัวสีมาเพื่ออ่าน Kakao Webtoon บอกเลยว่าไม่แนะนำ เพราะว่าประสบการณ์การอ่าน Kakao Webtoon เนี่ยมันคือสีเต็มๆใช่ไหมคะ เราเห็นในมือถือมาแล้ว เราเห็นในแท็บเล็ตมาแล้ว พอเรามาอ่านใน e-reader ที่มันเป็นขาวดำเราจะเริ่มรู้สึกไม่ได้ประสบการณ์ที่ดีอ่ะไม่ได้แบบเต็มที่นะคะ ก็จะแนะนำว่าอ่านพวกนิยายเนี่ยน่าจะ work กว่า ทีนี้แอปอื่นๆก็ลงได้นะคะ อย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ อย่างเมื่อกี้อุ้มลองลงนะคะ ตัวเกมนะก็เล่นได้พอเล่นได้ปกติ แต่มันอะไรรู้ไหมทุกคนอ่ะขอเริ่มจากอย่างนี้ก่อนละกันอุ้มจะเปิดการ์ตูนให้ดูสักหนึ่งเรื่องนะคะ เอาเป็นเหมือนเดิมแชมเปี้ยนขนมปังเนาะสิ่งที่จะได้เห็นกันนะคะ เห็นไหมหน้าจอมัน กระตุกกระตุกกระตุกนิดนึง อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันต้องการ refresh rate ที่ต่ำมากๆ อย่างเวลาที่เรานะคะสไลด์นิ้วขึ้นมาจากทางซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Setup ค่ะ เลือกได้ทั้ง Color Mode นะคะ ในส่วนของ Contrast แล้วก็จะมี Refresh Mode ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานค่ะ แบบ Normal แบบ Speed นะคะ แบบ A2 แล้วก็แบบ Regal ค่ะ เห็นไหมเวลาที่จอมันกระพริบแบบนี้ค่ะ มันเรียกว่า ghosting เนาะ ghosting ก็คืออาการที่เวลาที่เราเปลี่ยนหน้าไปแล้ว มันอาจจะยังคงมีหน้าเดิมเนี่ยซ้อนอยู่นะคะ แต่ว่าหลังๆมานี่อัปเดตนะคะ ค่อนข้างดีขึ้นเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะมากดเล่นตรงนี้ได้หรือว่ากด more นะคะ เพื่อตั้งค่าไปแบบที่ตัวเองเนี่ยชอบเลยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเวลาที่เราอ่านพวกหนังสือนะคะ เราต้องการ refresh rate ต่ำใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่เราไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ถ้าเราต้องการ refresh rate สูงตัวเนี้ยมันจะตามไม่ทัน มันก็เลยเกิดอาการ ghosting ขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้คือส่วนสำคัญที่ต้องเล่าให้ฟัง จริงๆ ไม่ใช่แค่การอ่านผ่านเว็บหรอก ถ้าคุณชอบอ่านพวกแบบจอยและดา หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาอ่านอะไรกันไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถจะอ่านบนนี้ได้ก็โหลดมานะคะ แล้วก็ล็อกอินตามปกติเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีหนังสือของตัวเองอยู่แล้ว มันสามารถสแกนนะคะ เพื่อมาอ่านในตัวเครื่องพวกนี้ได้นะ อันนี้ทำไม่เป็นนะคะ ขออนุญาตไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะแต่ว่ามันสามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอพามาดูนะฟังก์ชันการจดบันทึกนิดนึงนะคะ กับตัวใหญ่นะที่รองรับปากกา ตัวนี้การรับปากกาเนี่ยก็เห็นมันน่าจะมีประมาณ 2 ตัวหรือว่า 3 ตัวนะคะ ก็อาจจะหนาแล้วก็หนักกว่านี้ แต่ว่าได้สีนะคะ แล้วก็อาจจะได้ในส่วนของไฟ Frontlight มา เดี๋ยวอุ้มจะลองให้ดูนะคะ เวลาอุ้มเขียนเป็นยังไงบ้างนะ ปึ๊บ เห็นไหม โอ้โห เหมือนเขียนบนกระดาษอะแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงนะคะ อยากให้ได้ยินเสียงมากเลย Feeling ก็คืออารมณ์แบบเขียนบนกระดาษแบบนี้เลย แล้วก็ texture นะคะ ถึงคุณจะเขียนบนปากกาแท็บเล็ตนะ ปากกาของแท็บเล็ต เขียนมากี่เจ้านะคะ Feeling ติดไอตัวกระดาษนะคะ ฟิล์มกระดาษ ตัวนี้ มันเป็น feeling ที่แตกต่างนะ มันเหมือนกระดาษจริงๆ มากกว่าทุกอันที่อุ้มเคยลองมา ไม่ใช่เฉพาะของตัวนี้นะคะ แทบจะทุกตัวที่เป็นหน้าจอ e-ink แบบนี้เลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะสำหรับใครที่เป็นสายจดลงไปในพวกหนังสือของคุณนะคะ ที่คุณชอบอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอ่ะราคาเป็นยังไงบ้างทั้ง 3 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ BOOX Palma นะ ราคาจะอยู่ที่ 1990 บาทนะคะ 1990 บาทนะ ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้สิ ขออนุญาตสลับนะคะ มาเป็นสีขาว อันนี้คือ BOOX Go นะ BOOX Go นะคะ ตัวที่เป็น Go 7 นิ้วนะ เป็นสีนะคะ หน้าจอสีด้วย ตัวนี้ราคาก็จะอยู่นะคะที่ 1990 บาทเหมือนกันนะ texture ด้านหลังเหมือนกันเดะแบบนี้เลย อันนี้มีกล้องนะ แต่อย่าไปใช้มันเลยทุกคน <laughs> เนี่ย อันนี้ข้างหน้านะคะ อันนี้ 1990 บาทเหมือนกัน ส่วนตัวพี่เขานะคะ ตัวนี้นะสับตัว 10.3 นิ้วไม่มีไฟ Frontlight นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 15,990 บาทค่ะ ตัวนี้ก็ทำ texture ด้านหลังมาได้ดีเนาะ แล้วก็มี BOOX Go Series อยู่ตรงนี้บางมาก บางแบบ โหโคตรบางอ่ะทุกคน เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาได้บางมากๆนะ ตอนแรกอ่ะอุ้มอ่ะไปจีนใช่ไหมคะ หลายเดือนที่ผ่านมาไปจีน แล้วก็ไปตามหาหัวเว่ยตัวหนึ่งที่เป็น e-paper อ่ะ แล้วก็อยากได้มาก แต่ว่าราคาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็ 15,000 ไปปลายๆจนถึงแบบประมาณ 20,000 ด้วยซ้ำแล้วก็ไปหาไม่มีขายเพราะว่าอยากได้เป็นสีขาวไม่ก็สีฟ้านะคะ ไปจองเขาไว้แล้วด้วย แล้วเขาหาของให้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าสรุปแล้วอุ้มว่า BOOX อันนี้น่าสนใจกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วย จริงๆแล้วเวลาที่อุ้มพกพานะคะอุ้มก็จะชอบพกเนี่ยตัว Palma หรือว่าตัวไซส์นะ7 นิ้วนะคะ มันรู้สึกสะดวกสบายกว่าไอ้ตัวนี้ต้องจริงจังนิดนึงแล้วอุ้มมีแท็บเล็ตอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้จอใหญ่เท่าไหร่นักนะคะ น่าจะจบประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเลือกนะคะ e-reader เนี่ยเป็นของตัวเองได้ แล้วก็ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม e-reader ที่อุ้มเนี่ยฝังตัวอยู่ ก็บอกกันไว้ว่าเครื่องเดียวไม่เคยพอ พอมันมีสักเครื่องแล้วมันจะตามไซส์อื่นๆมานะคะ เพราะว่าแต่ละไซส์ก็เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมีคำถามอะไรก็พิมพ์บอกกันไว้ หรือว่าไปเข้ากลุ่มนะคะ เข้าไปในกลุ่มเลย กลุ่มนี้ป้ายยากันเก่งมากจริงๆนะ เดี๋ยวให้อุ้มใส่ให้นะคะ ว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไง วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ